สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมสะพานข้ามทางรถไฟบนถนน สองสองหก อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นถนน สองสองหก นะครับ ซ้ายมือเป็นสถานที่ก่อสร้างปั๊มปตทใหม่ อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ก็เสร็จทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งจากอุทุมพรพิสัยไปห้วยทับทันก็เปิดใช้เรียบร้อย ฝั่งจากทางห้วยทับทันมาอุทุมพรพิสัยก็เปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับ นี่คือสะพานข้ามทางรถไฟบริเวณถนน สองสองหก ของอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ เปิดทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ เปิดทั้งขาไปขากลับนะครับ ขาจากอำเภออุทุมพรพิสัยมุ่งหน้าห้วยทับทันนะครับ ที่ผมกำลังขับรถอยู่นี้นะครับ แล้วก็ฝั่งทางโน้นนะครับ ที่มีมอเตอร์ไซค์สวนมาก็เป็นฝั่งจากทางอำเภอห้วยทับทัน มุ่งหน้าอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ เป็นสะพานที่เสร็จใหม่ๆเพิ่งเปิดในเดือนนี้แหละครับ สวยงามมากๆนะครับ สะพานสวยครับคุณผู้ชมครับ และที่สำคัญเปิดเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองฝั่งนะครับ ประชาชนก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ไม่ต้องรอรถไฟนะครับ ไม่ต้องรออยู่ข้างล่างเวลารถไฟมาไม่ต้องจอดแล้วนะครับ ขึ้นสะพานวิ่งฉิวเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ สะพานข้ามทางรถไฟที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับ เปิดให้ใช้งานได้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ฝั่งทางอุทุมพรไปห้วยทับทันก็เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งกลับกันจากห้วยทับทันมุ่งหน้าอุทุมพรพิสัยก็เสร็จแล้วนะครับ เปิดใช้งานเต็มระบบนะครับ เสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เปิดใช้งานทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งไปและกลับครับ นี่คือสะพานข้ามทางรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สร้างบนถนนเส้น สองสองหก นี่แหละครับ บริเวณของวัดสระกำแพงใหญ่นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นทางด้านโน้นนะครับ เป็นวัดสระกำแพงใหญ่ แล้วก็นี่เป็นสะพานข้ามทางรถไฟของอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังจากลงสะพานเสร็จนะครับ ถนนก็ดีทีเดียวนะครับ ถนนเส้น สองสองหก นี่ทำใหม่ ตรงนี้จะสร้างเป็นปั๊มปตทนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยนี่ก็ถือว่าเจริญพอสมควรนะครับ มี ห้างใหญ่อย่างโลตัสนะครับ เป็นโลตัสใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับ เป็นโลตัสใหญ่นะครับข้างหน้า เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านชมบรรยากาศ ของอำเภออุทุมพรพิสัยไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้านะครับ ทางด้านซ้ายมือเราก็เป็นธกสนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือเป็นห้างโลตัสใหญ่เลยนะครับเทสโก้โลตัสเก่านั่นเองนะครับ เป็นโลตัสใหญ่ครับ เป็นโลตัสขนาดใหญ่นะครับ มีทุกแผนกนะครับ นี่ครับซ้ายมือนะครับ ห้างโลตัส แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นสี่แยกไฟแดงขนาดใหญ่นะครับอ่าไม่สี่หรือห้านะสี่แยกเนาะ สี่แยกไฟแดงขนาดใหญ่ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวานะครับ พาทุกท่านไปชมบรรยากาศของอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็คือเข้าตัวเมืองอุทุมพรหรือว่าเข้าอำเภอนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศนะครับ ของอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ แยกตรงนี้นะครับ ก็เรียกชื่อแยก ตามชื่ออำเภอเลยนะครับ นั่นก็คือแยกอุทุมพรพิสัยนะครับ แยกอุทุมพรพิสัยอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ อ่ะและตอนนี้ผมก็เลี้ยวขวานะครับ เข้าสู่ตัวอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ของอำเภออุทุมพรพิสัยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็เจริญนะครับอำเภอนี้ ข้างหน้าซ้ายมือก็เป็น ธนาคารกรุงไทย ขวามือก็เป็นธนาคารออมสินนะครับ แล้วข้างหน้ามองเห็นไกลๆก็เป็น ธนาคารกสิกรไทยครับ น่าจะมีหนึ่งสองสามน่าจะมีสี่ธนาคารนะครับ แล้วก็ขวามือเป็น โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยซ้ายมือเป็น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ หรือว่ากศนเดิมนะครับ แล้วก็ขวามือเป็นโรงเรียน อนุบาลอุทุมพรพิสัยซ้ายมือเป็น ที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านชมบรรยากาศนะครับของ ตัวอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ขวามือเป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับ ข้างหน้าก็เป็นสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ ทางด้านโน้นนะครับ สถานีรถไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปเดินชมตลาดนะครับ ไปดูตลาด อุทุมพรพิสัยนะครับ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมตลาดกันนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปตลาดนะครับ ไปดูกันว่าตลาดนั้นมีอะไรขายบ้างนะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมตลาดกันนะครับคุณผู้ชม ว่ามีอะไรขายบ้างที่ตลาด